สวัสดีครับก็อยู่เกม Roblox แบบ Sword Warrior นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสที่แจกไททันตั้ง สอง ตัวนะครับ ตัวแรกที่ผมกำลังจะได้นี้ก็คือชื่อ Battle Titan ที วี Man นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเอา Titan ที วี Man แล้วก็อย่าลืมมากดเอาของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็จะมีตั้งแต่วันนี้คือวันที่ สิบ จนไปถึงวันที่ สิบห้า นะครับ วิธีได้คือไปกดตรงนั้นแหละตรงปฏิทินนะครับ แล้วก็จะได้มานะครับ อย่าลืมเข้ามากดเอานะครับ แล้วต่อไป World Mission ก็ได้ปลดล็อกแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองเลย ใครที่ต้องการฟาร์มหิน ลงหอนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ค่าประสบการณ์คูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ใครที่ต้องการที่จะปั๊มเลเวล แล้วก็ฟาร์มหินในโหมด Endless Mode ก็เข้ามาช่วงนี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมาแลก HERO Titan ที วี Man เวอร์ชันจอแตกนั่นเอง แล้วก็พร้อมด้วยประดับ แปด เค นะครับ โอ้โห ประดับ แปด เค หรือมันคือหน้าของเขาเอามาแปะหน้าอกนั่นเองครับ ส่วนของรางวัลอื่นๆ น่าจะต้องรอวันที่ ยี่สิบ อีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอะไร ส่วนอื่นก็เหมือนเดิมครับ มา มาดู skill เขาเลย skill ของเขาก็คือ เอ็ม พี Blaster แล้วก็ เออชัดชัดชัดอ่านไม่ออกครับ <laughs> น้องแปลเองนะ ผมสรุปให้เลย cooldown สิบเจ็ด วินาทีนะครับ แล้วก็จะปล่อยพลังจากแขนเขามันอาวุธปืนของ เอส โท ใช่ไหมผมจะเรียกว่าไงอะใช้ปืนที่ติดอยู่กับแขนแล้วก็ยิงออกนั่นเองนะครับ ผมขอเรียกแบบนี้นะ ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง หรือพูดยังไงนะครับ อ่า เห็นไหมโอ้จะว่าไปตัวมันก็เท่อยู่นะ คือแบบถ้าเราไม่ใส่ประดับให้ฮีโร่ตัวนี้ครับ ตรงแกนพลังงานดิมันแสบตามาก เอฟเฟกต์ดิผมชอบเลย เดี๋ยวถ้าผมเลี้ยงตัวนี้ผมจะไม่ใส่ประดับให้ตัวนี้นะครับ นี่แหละ เพราะว่าชอบเป็นพิเศษป่ะ มาดู skill เขาปี ร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านครับ โอ้โห damage ขนาดนี้เลยเหรอหมื่นล้าน <laughs> เฮ้ย มันเวอร์ไปปะโอ้ มันต้องแรงอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าหลังๆนะมอนแต่ละโลกนะ เลือดเยอะตามแบบที่อัปเดตมานะครับ ผมก็เห็นด้วยนะที่ผู้พัฒนาต้องทำฮีโร่สายฟรีแบบโหดๆหน่อย แบบนี้แหละครับ ชอบ แต่ข้อเสียของเขาก็คือ เขาจะไม่ช่วยเราตีธรรมดานะครับ ลูกพี่ Titan ที วี Man ของเราเนี่ยหรือเวอร์ชั่นจอแตกของเราเนี่ย เขาจะยิงอย่างเดียวครับ และก็ cooldown สิบเจ็ด วินาทีถึงจะยิงนะครับ เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ wave หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตราบใดที่ cooldown ยังไม่มา ผมก็เต้นรอเลยนะครับ มายัง มาแล้ว โอ้โห นับไปอีก สิบเจ็ด วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ้าว ยัง สิบเจ็ด ยัง สิบเจ็ด ยัง ยัง ยังไม่ สิบเจ็ด <laughs> สงสัยนับแล้ว อ้า สิบเจ็ด แล้วตูม โอ้โห เห็นไหมครับ โดนเต็มเต็มหายเลย แต่กระสุนที่เขายิงออกไปนะครับ มันจะช้านะ เวลาเราเคลื่อนที่เร็ว บางที ไม่ใช่บางทีครับ ส่วนมาก Titan ที วี Man ตัวนี้จะยิงไม่โดนนะครับ โอ้โหลอยไปละ บอสนี่เลือดโคตรเยอะเลย ขนาด damage เป็นแบบหมื่นล้านก็ยังไม่ตายครับ อ่า มาดูต่อครับ โอ้โห เห็นไหม คราวนี้ก็จะสาธิตให้ดูนะครับว่า ถ้าเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนี่ เราจะยิงโดนไหม หมายถึงฮีโร่นะครับ ดูนะครับ แป๊ว ยิงไม่โดน <laughs> นี่คือข้อเสียของเขานะครับ ถ้าจะให้เขายิงโดน เราจะต้องอยู่นิ่งๆนะ ฮีโร่ตัวนี้มันถึงจะยิงโดนนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็ลองทดสอบตัวนี้ดูว่าเขาจะยิง เร็วไหม ไม่โดน โอ้โห ถึงกับพูดไม่ถูกทีเดียว ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวรอวิ่งต่อไปก่อน เอาอีกทีนะครับ ดูนะครับ โอ้ ดูทรงแล้วไม่น่าโดนหรอก คราวนี้เราจะต้องอยู่เฉยๆนะครับ มันถึงจะโดนนะ คอยดูนะครับ ผมอยู่เฉยๆละ เออ เอ้ย รีบยิงเลย โดนตาย โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นยังไงบ้าง ฮีโร่ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ฮีโร่ตัวนี้สายฟรีน่าจะชอบนะ เพราะว่า damage ค่อนข้างหนัก ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู หอนั้นถ้าคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะได้เยอะขนาดไหนตอนนี้ผมยังคูณแค่เก้านะ เพราะว่าไปได้สูงสุดนี่อยู่ที่ wave สองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ยังขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะว่าด้วยที่อาวุธผมไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็ rebirth ไม่ได้เยอะนะครับ ดังนั้นเลือดมันน่าจะไม่พอเพียงที่จะรองรับตีน ไม่ใช่ <laughs> รองรับเท้าจากแก๊ง monster ที่ wave สูงๆระดับ สองร้อยสามสิบ หรือ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ มันก็เลยทำให้ผมยังไม่ได้คูณ สิบสอง นะครับ มา มาดูกัน นี่อยู่ที่ wave ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ และก็ร้อยนะครับ เห็นไหม ดู Eternal Crystals ตอนนี้ได้มา หมื่นเจ็ดพัน แล้วครับ โอ้โห เห็นไหม หมื่นเก้าพัน ต่อไปนะครับ ผมก็จะลัดไปที่ wave สองร้อย เลย และก็จะปิดเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้ดูนะครับว่าถ้าเราปิดเอฟเฟกต์หมดเลยนี่ มันจะไหลลื่นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์กระบองไม่มี เอฟเฟกต์ต่างๆ โดน drop หมดนะครับ และก็ที่สำคัญเพิ่มความลื่นไหล ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ lag อยู่นะครับ มันไม่ได้ลื่นสักทีเดียวนะครับ แต่ก็ช่วยได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห เป็นไงบ้างล่ะ บอส wave สองร้อยยี่สิบ นะครับ จะเป็นบอส Skibidi Toilet ตาลุง Scientist นะครับ แล้วก็สุ่มมาด่านเสานะครับ ผมโคตรเกลียดเลยด่านเสา <laughs> เห็นไหม เมื่อเราปรับหรือปิดเอฟเฟกต์หมด ความ lag มันจะลดลงนะครับ แต่มันก็จะมี lag นิดๆนะครับ โอ้ย ไอ้ lag นิดๆนี่ มันจะไปเห็นผล wave สูงๆนะครับ เพราะว่าถ้าใครลงโซโล่ไอ้ความ lag นี่ถือว่าเป็นชี้เป็นชี้ตายนะครับ เพราะว่าถ้า lag เพียงแค่เสี้ยววิหรือ หนึ่งถึงสอง วิ มันจะไม่ตี และเราก็จะไม่ได้เลือดมาจากการตีบอลนะครับทำให้เราตุยได้ครับ โอกาสที่จะผ่าน wave สูงๆนั้น ก็แทบไม่มีเลย ดังนั้นใครที่จะปั๊มหินนี้ผมแนะนำเลย ไปหาคนโหดหรือไม่ก็ให้เขาช่วยหรือลงเป็นทีมงานจะ work ที่สุดนะครับ คราวนี้นะครับ มาดูเลยว่า ผมนั้นตุยยังไง ผมบอกแล้วถ้าเรา lag นิดหนึ่งนิดหนึ่งคอยดูครับ นิดหนึ่งเนี่ยโอ้โห ดับแนวเลย ตายครับ wave ที่ผมไปได้สูงสุดตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สองสองเจ็ด นะครับ ตายออกมามันก็จะนับให้เป็น wave สองร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วดูหิน วู้ วู้แสนสี่ แสนสี่ โคตรเยอะเลย ดู ดูอีกที เห็นไม่ชัดใช่ไหมแสนสี่หกพันนะครับ โอ้โห แป๊บเดียว ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำดาบหอห้าดาวให้ดูนะครับว่าจะเทียบเคียงกับดาบเทพทูไหม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ